สวัสดีครับพี่น้องความหูออมบานศรีสะเกษวันเฮามื้อนี้ พาเบิ่งไก่แม่ลูกดกครับ ไก่แม่นี่ตอนนี้นะครับเลี้ยงลูกอยู่สามสิบสองโตครับ ลูกสามสิบสองโตนี่ก็ บ่แม่นลูกแท้ๆมันดอกครับ สามสิบสองโตนี่คือสามแม่ครับผมเอามาถอนใส่กันเพราะว่า มันฟักไข่ ช่วงเวลาเดียวกัน เบาะออกจากไข่ห่างกันอยู่ สองมือกับสามมือผมก็เอามาถอนใส่กัน ที่เฮ็ดแบบนี้นะครับก็เพราะว่ามันมี โรคติดต่อก็คือ อ่าเป็นโรคหวัด แล้วก็ เป็นขี้ตานะครับกับไก่ รุ่นหมู่มันผมก็เลย เอามาขังแยกต่างหาก โดยการ บ่ให้แม่มันเลี้ยง ประโยชน์ของมันก็คือ ถ้าเฮาให้แม่มันเลี้ยง มันสิเสียเวลานะครับ ก็เลยเอามาถอนใส่กัน ตอนนี้ ได้สองอาทิตย์ครับ มันบ่ได้เลี้ยงอาหารเนาะครับเลี้ยงแต่ ไอ้ ข้าวป้าย กับให้มันหากินธรรมศาสตร์ก็เลยบ่ใหญ่ปานใด ตอนนี้ได้สองอาทิตย์แล้วครับ แม่ที่ว่ามันบ่ออกมาแล้วก็เอามาปล่อยใส่แม่ที่ให้มันเลี้ยงนี่ตอนนี้แม่มันไข่แล้วครับ แค่สองอาทิตย์แม่มันก็เริ่มไข่แล้ว ถือว่าได้ผลผลิตไวครับตอนนี้ก็คือเป็นว่าในสามแม่นี่เฮา ให้แม่เดียวเลี้ยง นี่ก็คือ เป็นการเพิ่มผลผลิตอีกอย่างหนึ่งเฮาคัดออกมาจากหมู่มัน มันก็ลดปัญหาการเป็นไข้ เป็นหวัดตาโปตาเปียกนะครับ ตัวนี้บ่มีโรคแม้แต่ตัวเดียวเลยครับสามสิบสองตัวนี้ รอดแล้วก็บ่มีอาการตาเปียกบ่มีเป็นโรคเลยจากที่ผม เอาไว้ในคอกนี่มันเป็นแล้วผมติดต่อกันแล้วมันรักษายากครับตอนนี้ก็ ให้มันหากิน ตามธรรมศาสตร์ครับปล่อยมันไปหากินยามแลงมันก็นอนอยู่แถวนี้แหละครับ ที่แรกผมให้มันนอนซุ่ม วันนี้ตอนนี้ ซุ่มผมมีขังตัวอื่นขังแล้วผมก็เลยปล่อยเลย ตอนนี้ก็ให้มันเลี้ยงเองอีกจักหน่อยก่อนให้มัน บางที่ผมก็ว่าสิปล่อยให้มันได้จักเดือนก่อน ผมจังสิ แยกแม่มันออกให้มันไปไข่ใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าได้ผลแล้วเพราะว่า อีกสองแม่ที่มัน ที่เอามาปล่อยใส่กันนี่สองแม่นั่นก็ไข่แล้วครับแค่สองอาทิตย์มันก็ไข่แล้ว วันนี้ตอนนี้ผมมีขังอยู่ นะครับ อืมขังอยู่ที่ผมปล่อยตัวนั้นออกก็คือผมเอามาขังตัวนี้ ไก่ตัวนี้ก็ โตมันเองแม่มันเอง มีแค่เก้าโตครับ แต่ตอนนี้ผมก็เอามาใส่สองแม่ ตอนนี้ก็มีอยู่สิบห้าโต สองแม่นี่บ่ทันบ่เบิดนะครับสองแม่นี่ แม่มันกำลังเบาะมื้อนี้อยู่ ผมเอามาปล่อยใส่นี่สี่โต แต่อีกสองสามโตในห้างมัน กำลังสับไข่แล้วก็ โตออกมาแล้วก็สองโตมันยังบ่ทันแข็งผมก็เลยบ่ทันเอามาปล่อยใส่แต่อีกจักหน่อยมันเบาะแล้วทั้งเบิดซุโตผมสิมาปล่อยใส่กัน แล้วก็อีกแม่หนึ่งก็คาดว่าอีกบ่เกินสามมื้อ ก็สิฟักออกมา อีกแม่หนึ่งก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งสิฟักออกมาผมก็เลยว่าสิให้มันมาอยู่นำกันกับตัวนี้ ก็รวมแล้วก็ประมาณ สามสิบกว่าโตได้ให้มันเลี้ยงแม่เดียวตุ่มแม่เดียว ก็สร้างความอบอุ่น เฮาก็บ่ต้องมาคัดแยกแล้วก็มา ให้แสงไฟให้ความอบอุ่น ก็เป็นการ ลดไปอีกอย่างหนึ่ง ก็ให้แม่มันตุ่มตอนนี้แม่มันก็ตุ่มได้อยู่ สามสิบโต สามสิบสองโตตัวนี้เนี่ยสบายสบายครับแม่มันก็ตุ่มได้มันก็อยู่นำกันได้ ก็ รอดทุกโตก็ถือว่า ส่ำนี้ก็สร้างความอบอุ่นให้มันเองได้ ก็บ่มีปัญหาเรื่อง เรื่องสิตายในตอนน้อยแล้วครับก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงไก่เพราะนั้น เราก็อาจสินำมาใช้ได้นะครับ อ่าลด ลด เป็นการลดการ ลดระยะการเลี้ยงลูกโดยการ ถอนให้แม่เดี่ยวเลี้ยงนะครับ ก็เป็นการเพิ่มผลผลิต ได้อย่างไว เพราะว่าแม่เดี่ยวเลี้ยงแล้วก็ แม่อื่นๆก็เป็น โตไปไข่ต่อนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่มัน ตัวที่ผมเอาออกมา ตัวนี้คือแม่มันที่ว่าเอาออกมาในรุ่นก่อนนะครับมันก็ติดตัวเถิกแล้ว ย่างหากินกับตัวเถิกได้เลย ก็ มันก็ไข่แล้วเนาะครับเพราะว่ามันติดตัวเถิกไวเพราะว่าเอาออกปั๊บ เฮาก็ขังใส่ตัวเถิกได้เลย แยกออกมา คือตั้งแต่มือเบาะละเฮาแยกออกมาจากไข่ เฮาก็ เอามาขังใส่ตัวเถิก พอมาขังใส่ตัวเถิกมันก็สิ ติดตัวเถิกแล้วก็ พร้อมสิสิไข่ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ ตอนนี้อาหารที่ผมให้ก็คือห้ำครับมื้อนี้ให้กินห้ำ ซุมื้อก็ให้มันกินข้าวเปลือกแหน่ให้กินห้ำแหน่ บางมื้อก็ ให้กิน ข้าวปลาย คือบ่ได้เลี้ยงเป็นหลักครับ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าโตที่ผมแยกออกตอนนี้มันอยู่ส่ำใด นี่คือคอกของผมครับ ที่ผมแยกออก ก็คือมันบ่บ่พร้อมกันผมก็เลยเอาไปปล่อยใส่แม่นั่นแล้ว ตอนนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังเบาะ กำลังได้ ในนี้มีอยู่สองโตครับแล้วก็ เหลืออีกสี่ไข่ที่ยังบ่ทันเบาะ ก็ อีกจักหน่อยมันก็แข็งแรงผมก็สิเอาไปปล่อยใส่ตัวที่มันแข็งก่อนคือมันเบาะแต่ อ่ากลางคืนเมื่อคืนผมก็เอาไปใส่หมูมันวังหนึ่งหันที่ว่านั่นแหละครับก็เลย ตัวนี้ถ้ามันบ่เบิดผมก็เอาไปใส่ในสุ่ม ก็คือเป็นการลดระยะ ลดระยะการ ไข่ พอตัวนี้บ่เบิดแล้วเอาไปให้แม่เดี่ยวเลี้ยง มันก็สิ ตัวนี้ก็สิขังขังใส่ในห้องนี้นะครับ นี่ขังใส่ในห้องนี้กับตัวเถิก บ่พอข้าวมันก็ ขังได้จักสองสามคืนเฮาก็ปล่อยออกมันก็ลืมลูกมันแล้ว บัดนี้มันก็หากินกับตัวเถิกไปบัดนี้ก็ไข่นะครับไข่ใหม่ ครับ ตอนนี้อยู่คอกของผมก็มีอยู่ เจ็ดแม่ครับที่เป็นแม่ฟัก ที่เป็นแม่ฟักอยู่เจ็ดแม่ ตอนนี้มัน ครับมันต้นลกไว้ หากินแล้ว ครับ ก็ผมเอาให้อาหารมันมันก็เลยต้นลกไป อีกจักหน่อยมันก็ขึ้นมากกไข่คือเก่า ครับนี่ก็เป็นวิธีการครับ อาจสิเป็นการแนะนำสำหรับที่ผู้ที่สิเลี้ยงไก่ อาจสิว่าเฮ็ดจั่งใดสิเพิ่มผลผลิตแล้วก็ มีการเลี้ยงที่ สร้างโอกาสรอดให้ไก่น้อยได้ดีนะครับ ก็คือการคัดแยกให้แม่เดี่ยวเลี้ยงนะครับ ลดต้นทุนในการ ใส่ไฟเลี้ยง ในการอนุบาลลูกอ่อนก็ให้แม่มันเลี้ยงครับ ครับผมก็แนะนำไว้เพียงส่ำนี้ วิธีการของแต่ละคนสามารถนำ ไปปรับใส่ได้ก็นำไปใส่ได้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ